สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้กับดอกเดซี่ค่ะ มาดูภาพสวยๆกันก่อนแล้วกันนะคะ นิดนึง ที่หมุนติ้วๆนี่คืออินเทอร์เน็ตนะคะ ความเร็วก็จะ กลางๆประมาณนี้ค่ะ มันไม่ปุ๊บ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 มาเนาะ ไม่มีตังค์ค่อยเพิ่มความแรงอินเทอร์เน็ตนะคะ ดอกเดซี่ค่ะ ที่เคยปลูกมี2สีด้วยกันค่ะ จริงๆแล้วก็มี6สีนะคะ อันนี้ที่บอกว่าเคยปลูกก็คือ ตอนนี้คือมันตาย <laughs> มันตายหมดแล้ว ดูแลยากเหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นดอกเมืองนอก ก็เคยซื้อเมล็ดมาปลูก เมล็ดเล็กมาก เพาะเท่าไหร่ก็ยังไม่งอกนะคะ ที่ได้มาก็คือซื้อมาเป็นกระถางเลยนะ ประมาณ90บาท มากระถางหนึ่ง นี่คือสีม่วงนะคะ สีม่วง ก็จะสังเกตเดี๋ยวจะอธิบายว่ามันคืออะไรนะคะ ความหมายของมัน แล้วก็ลักษณะก็จะมีแบบดอกที่กลีบดอกที่งุ้มนะคะ งุ้มแล้วก็ มีที่บานออกมาด้วย อันนี้เป็นสภาพของการให้ผลก็คือมีกระถางเดียวนั่นแหละ ตอนแรกๆที่ซื้อมาก็จะเป็นสี ม่วง นะคะ พอเราใส่ปุ๋ยหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง มันอาจจะเพี้ยนไปหรืออะไรสักอย่าง ก็เลยทำให้ บางดอกกลายเป็นสีซีดสีชมพูอะค่ะ ประมาณนี้ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ อันนี้ภาพไม่ชัดนะ มันจะไปโฟกัสสีม่วงข้างหลัง อันนี้คือดอกที่เป็นสีเหลืองค่ะ แต่ว่าจะเล็ก เล็กจิ๋วเลยนะคะ เล็กจิ๋ว คือแบบเหมือนต้องใช้กล้องจ้องกล้องขยายส่อง <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายมาให้ดู อันนี้กำลังขยายพันธุ์อยู่ แต่ว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแบ่งเป็น3กอ มันก็คือทยอยตายอะค่ะ เหลืออยู่1กอนะคะ ดอกเดซี่สีเหลือง อันนี้จะเล็กกว่า มาดู ความรู้ เกร็ดความรู้เกี่ยวกับดอกเดซี่กันค่ะทีนี้ นี่คือที่ซื้อมาใหม่ๆ <laughs> ก็จะสวยหน่อยนะ ดอกเดซี่มาจากคำว่า Days Eye นะคะ D A Y แล้วก็ apostrophe S E Y E นะคะ Days Eye เนื่องจากว่ากลีบงุ้มในเวลากลางคืน แล้วก็จะบานสะพรั่งในยามเช้า เดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดู อ๋อ นี่ภาพนี้ก็ยังมีนะคะ ที่เขางุ้มเห็นไหมคะ ปลายเหมือนกับที่เราเวลาทำเราดัด กระดาษอะไรเงี้ย ดอกไม้ที่กระดาษอะ ให้มันงุ้มอะ ก็จะงุ้มแบบนี้ตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าเขาก็จะบาน แต่ว่าไม่ได้ร่วงในวันเดียวนะคะ ก็คือจะสลับแบบนี้ไปมาจนกระทั่ง ถึงเวลาที่เขาโรยก็เป็นสัปดาห์เหมือนกันนะคะ คือเขามีการขยับอะ บอกไม่ถูกคือบางดอกก็คือบานแล้วบานเลยแต่อันนี้ก็คือพอตกเย็นแล้วเขาก็จะ กลีบดอกอะจะงุ้ม งุ้มงุ้มเข้าไปนะคะ เขาบอกว่าจึงเปรียบเสมือนว่าดอกเดซี่อะค่ะอาการแบบนี้เป็นดอกไม้ที่ลืมตาโลกลืมตาแบบสดใสในเวลากลางวันนะคะ นอกจากนั้นคำว่า Daisy เป็นคำแสลงในภาษาอังกฤษแปลว่ายอดเยี่ยมได้อีกด้วยค่ะ เดซี่นั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไร้เดียงสาและความรักที่บริสุทธิ์ที่มักจะนำดอกเดซี่มาทำมงกุฎให้กับเด็กๆสวม แล้วก็ มี บางคนนะคะก็จะชอบเสี่ยงทายความรักโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะชอบเด็ดดอก เดซี่แล้วก็มาเด็ดทีละกลีบอะไม่รู้ใครเคยเป็นบ้างยกมือขึ้นนะคะทำนายว่าคนที่เราหมายปองอะ รัก ไม่รักเด็ดรัก ไม่รักอะไรประมาณนี้นะคะให้เหลือกลีบสุดท้ายแล้วคือจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรเป็นการเสี่ยงทายประมาณนี้ค่ะดอกเดซี่เนี่ยที่เขา บัญญัติบันทึกไว้ก็มีอยู่ด้วยกัน 6 สีด้วยกันนะคะมี แดงขาวเหลือง ชมพูส้มแล้วก็สีม่วงนะคะที่ปลูกอยู่ตอนนี้ก็คือมี2สีด้วยกันนะคะแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะ ได้ปลูกทุกๆสีนะคะ แล้วก็ราคาที่เขาขายกันก็เป็นกระถางอยู่หลักสิบค่ะ มี50บ้าง90บ้างแต่ว่าถ้า ที่สวยๆหายากก็อยู่ที่500ก็มีเหมือนกันค่ะก็อย่างที่บอกว่า เมล็ดเล็กมากแล้วก็ ปลูกค่อนข้างยากด้วยนะคะถ้าจะปลูกแนะนำว่า ซื้อเป็นกระถางมา ก็ดีเหมือนกันค่ะเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันสำหรับ ดอกเดซี่ วันนี้ลืมลดเสียงเพลงอีกแล้วไม่รู้จะกลบเสียงพูดหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ปรับปรุงใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ